ค่ะก็สวัสดีนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้นะคะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม LibreCad นะคะโดยในคลิปนี้ก็จะเน้นไปที่การเรียนรู้คำสั่งนะคะที่ มีชื่อว่า Snap นะคะ โดยในโปรแกรม LibreCad เนี่ยค่ะสำหรับการใช้เขียน พวกงานเขียนแบบที่เป็น 2D นะคะจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า Snap นะคะ เป็นคำสั่งนะคะที่ใช้ในการดึงดูดจุดเนาะที่ช่วยให้การเขียนแบบการวาดแบบนะคะแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะโดยหลักการก็คือจะดูดจุดที่สำคัญของวัตถุที่มีอยู่เช่น จุดปลายเส้น จุดกึ่งกลางจุดตัดนะคะเพื่อให้เราวางวัตถุใหม่ได้ตรงกับตำแหน่งเหล่านั้นพอดีนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตา Snap กันค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาในโปรแกรมเนาะจะพบพื้นที่การทำงานประมาณนี้เนาะก็จะเจอแถบเครื่องมือต่างๆซึ่งฟีเจอร์ Snap เนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างนะคะของหน้าจอนะคะ โดยคำสั่ง Snap เนี่ย ก็อยู่บริเวณด้านล่างทั้งหมดเลยซึ่งวันนี้เราก็จะมาเน้นนะคะ Snap ที่ใช้บ่อยๆเนาะแล้วก็จำเป็นสำหรับการเขียนแบบบรรจุภัณฑ์ เดี๋ยวจะขอเริ่มที่ตัวที่ 3 ก่อนนะคะนั่นก็คือ Snap on Grid นะคะในพื้นที่การทำงานของเรานะคะเราจะสังเกตว่ามันจะมีจุดจุดจุดนะคะซึ่งมันเป็นกริดเนาะเราเรียกว่ากริด ในกรณีที่ไม่มีกริดหน้าจอเนี่ยไม่มีกริดเลยนะคะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งค่าตั้งแต่แรกว่าให้โชว์กริดดังนั้นอันดับแรกเราก็ต้องไป ทำให้พื้นที่การทำงานของเราเนี่ยมันโชว์กริดก่อนนะคะ เราก็จะมาที่คำสั่งนะคะด้านบนเนาะแถบเครื่องมือด้านบนที่มีคำสั่งว่า option นะคะแล้วก็ไปที่current drawing นะคะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะเนี่ยค่ะมันจะมี paper มี unit นะคะมี grid นะคะ ให้เราติ๊กคำว่า show grid นะคะ หลังจากนั้นเราเขียนแบบ 2D เนาะโอเคแล้วก็ติ๊กคำว่าโอเคได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ grid ก็จะมาแล้วนะคะ grid ก็จะมาแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการปิด grid ก็เช่นเดียวกันไปที่ Option Current เหมือนเดิมแล้วก็ ปิด grid นี้ซะนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องการทำงานที่มี grid เนาะ ทีนี้เมื่อมี grid นะคะสมมุติว่า เราต้องการสร้างเส้นตรงเส้นหนึ่งนะคะ สมมติเรามาที่ to point นะคะ ตอนนี้เมาส์ของเราอะค่ะ มันจะไม่ได้ล็อกเป้าว่าเราจะสร้างเส้นตรงเนี่ย ตรงไหนมันสามารถสร้างได้อิสระ เนี่ยค่ะ อิสระเลยนะคะ แต่หากเราต้องการที่จะล็อกเป้านะคะ หรือยืนยัน ดูดเส้นเนี่ยให้มันไปตรงกับ จุดใดจุดหนึ่งตาม กริดที่เราวางเอาไว้เพื่อช่วยให้ง่ายในการเขียนแบบเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมากดนะคะคำสั่ง snap on grid กดหนึ่งครั้งให้มันกลายเป็นสีฟ้านะคะ จากนั้นใช้คำสั่งเดิมนะคะ line to point เมื่อเราลากเมาส์มาใช่ไหมคะ เมาส์ของเราอะค่ะ มันจะล็อกเป้านะคะ โดยวิ่งไปตามกริด นะคะ ก็คือแต่ละจุดเนี่ยเป็นกริดเนาะ มันจะเกิดวงกลมเล็กๆนะคะ ซึ่งล็อกเอาไว้นะคะ แล้วก็ จะไม่สามารถ ไปเริ่มต้นเส้น บริเวณที่ไม่ใช่กริดได้เลยนะคะ ระหว่างกริดก็ไม่ได้ มันจะวิ่งตามเฉพาะที่เป็นจุดจุดจุดเท่านั้นเนี่ยค่ะ จะไม่สามารถวิ่งนอกจากกริดได้เลยนะคะ วิ่งเฉพาะกริดเท่านั้น เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้งานเขียนแบบของเราอ่ะง่ายขึ้นเนาะ ต่อไปมันไม่ได้มี snap แค่ตัวเดียว มันมีหลาย snap นะคะ ตัวถัดมาที่จะต้องทำความเข้าใจก็ snap on endpoint นะคะ ก็คือดึงดูดจุดปลายเส้นนะคะ อาจจะเป็นเส้นโค้งหรือวัตถุก็ได้ มันจะดึงดูดเฉพาะที่เป็นตรงปลายเส้นเท่านั้นเนาะ อันนี้ขอ ยกตัวอย่างการเขียนก่อน สมมุติว่ามีเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะคะ ทีเนี้ยเราต้องการที่จะ เขียนแบบเส้นนะคะ ตั้งขึ้นไปนะคะ ตั้งขึ้นไป โดยใช้คำสั่ง to point นี่แหละ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันเชื่อมเส้นหรือล็อกเส้นนะคะ ดูดเส้นมาบริเวณ ปลายของเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้นะคะ ถ้าเราไม่ใช้คำสั่ง snap on endpoint เนี่ย โอ้มันจะต้องใช้ความพยายามอะค่ะในการที่จะเล็งเส้นเนาะ ต้องซูมเข้าไปซึ่งในการเขียนก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเส้นที่ต่อเนื่องกันหรือไม่นะคะ ดังนั้นคำสั่งเนี้ยมันก็จะช่วยเราก็คือสมมติว่าเรากด snap on endpoint ไปหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะพอเราลากเมาส์มา มันจะดูดเมาส์ของเราค่ะ ล็อกเป้าไปที่ปลายของเส้น เฉพาะปลายของเส้นอ่ะเนี่ยค่ะ กดมาปุ๊บมันล็อกปลายให้เลย บริเวณ ปลายเส้นตรงเส้นนี้ สมมติเอาออก เคลื่อนเมาส์ไปฝั่งขวามือ มันก็จะไปล็อกนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเกิดวงกลมเล็กๆ เห็นไหมคะ มันจะล็อกที่เฉพาะบริเวณจุดที่เป็นปลายเส้นเท่านั้นให้เรา เราก็จะสามารถล็อกเป้าปุ๊บ แล้วก็เขียนเส้น ต่อได้เลย นะคะทำให้ดู ล็อกปุ๊บ นี่ กด ESC ออกเนี่ยค่ะ เส้นมันก็จะเป็นเส้นที่ต่อเนื่องกันนะคะ ต่อกันเลยค่ะ ปลายมันชนกันเลยนะคะ ต่อมา Snap ตัวต่อไปก็จะเป็นSnap on Entity ก็คือเราต้องการสมมุติว่าเราต้องการสร้างเส้นเนี่ย โดยไม่ได้คำนึงว่ามันจะเป็นปลายของเส้นตรงที่จะสร้างขึ้นใหม่เนี่ย อาจจะไม่ได้คำนึงว่ามันจะต้องอยู่ที่ปลายของเส้นตรงหรืออยู่กึ่งกลาง แต่เราต้องการให้มันอยู่บริเวณบนเส้นตรงที่เป็นแนวนอนนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นมาที่คำสั่งเส้นตรงนะคะ แนวตั้งเนี่ยค่ะ มันจะเกิดเส้นวงกลมนะคะ คลิกเข้ามา มันจะเกิดเส้นวงกลมนะคะ วงกลมเนี้ยมันจะวิ่งตามเฉพาะเส้นตรงแนวนอนเท่านั้น เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ วิ่งตามเนี่ย ก็คือมันจะดูดปลายเส้นที่เราจะสร้างใหม่เนี่ยให้อยู่บนพื้นที่ของเส้นตรงนะคะ เท่านั้นเปลี่ยนเป็นเส้นแนวนอนบ้าง ให้มันวิ่งตามเส้นตั้งเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เส้นที่มันเชื่อมต่อกันที่อยู่บนเส้นตรงนี้นะคะ ต่อมาอีกอันนึงสำคัญเหมือนกันนะคะ ก็คือ snap on middle นะคะ หรือกึ่งกลางนะคะ อาจารย์ขอข้าม center ไปก่อนเนาะ ใช้ในกรณีที่เราต้องการสร้างเส้นตรงเนี่ยแนวนอนที่อ้างอิงอยู่บนจุดกึ่งกลางของเส้นตรงแนวตั้งนี้นะคะ ให้มันอยู่กึ่งกลางเลยนะคะทำยังไงกด horizontal ก็คือเส้นแนวนอนเนาะเรามากดที่ snap on middle snap middle กึ่งกลาง พอลากเมาส์มาเส้นตรงแนวตั้งนี้ มันจะเกิดดูดนะคะ หรือล็อกเป้าให้เรานะคะ ตรงจุดกึ่งกลางพอดีเลยนะคะ เราก็จะสามารถคลิกวางเส้นตรงแนวนอนได้ มันก็จะเป็นกึ่งกลางให้เราเรียบร้อยทันทีต่อมาที่เราข้ามไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ Snap Center นะคะ สมมุติว่าเรามีวงกลมอยู่หนึ่งวงนะคะ แล้วเราต้องการสร้างเส้นตรงนะคะ ที่ล็อกเป้าไปที่จุดกึ่งกลางนะคะ เป็น center ของวงกลมเลยทำยังไงนะคะ เราก็คลิก Snap Center นะคะ แล้วก็สมมติเป็นเส้นตรงแนวตั้งแล้วกัน พอลากเมาส์มาใกล้ๆกับวงกลมเนี่ย มันก็จะล็อกเป้านะคะ จุดกึ่งกลางของวงกลม หรือจุด center ของวงกลมให้เราเลย แล้วพอเรากดวางเส้นตรงแนวตั้งปุ๊บ เห็นไหมคะ ปลายของเส้นตรงที่เราตั้งที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะถูกล็อกเป้านะคะ วางอยู่บริเวณ center พอดีนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้น่าจะใช้บ่อยก็คือsnap ที่จุดตัดนะคะ ในกรณีที่เราต้องการสร้างเส้นนะคะ ตรงเนี่ย ให้มันมาชนนะคะ หรือปลายเส้นเนี่ยอยู่บริเวณจุดตัดของรูปนี้นะคะ เราก็จะต้องมาคลิก snap นะคะ snap จุดตัดนะคะ intersection นะคะ ขอโทษค่ะ เป็น intersection คลิกไปหนึ่งครั้งให้มันกลายเป็นสีฟ้า ไปที่เส้นตรงแนวตั้ง เห็นไหมคะ พอเราลากเมาส์มา เมาส์มันจะวิ่งไปที่จุดตัดพอดีเลย แล้วเรากด ESC ออก เห็นไหมคะ มันก็จะง่ายเนาะ ทีนี้ย้อนกลับมาอันนี้กันบ้างนะคะ ก็คือเป็นการ snap แบบอิสระเนาะ free snap เห็นไหมคะ snap แบบอิสระ เนี่ยค่ะ จะเอาไปวางตรงไหนก็ได้ มันเป็นอิสระนะคะ เรามาเริ่มกันที่ snap นะคะ แนวนอนกับแนวตั้งเนาะ ในกรณีที่เราต้องการเขียนเส้นเฉพาะที่เป็นแนวตรง แนวนอนกับแนวตั้ง เราก็จะมาล็อกเอาไว้เลยล็อกเส้นนะคะ ให้มันเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งเท่านั้น วิธีการนะคะเส้นตรง to point นะคะ เลือก snap ที่เป็นเส้นแนวนอน เนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะนอนอย่างเดียวนะคะ อย่าเขียนตั้งมันก็ไม่ตั้งให้นะ มันจะได้แค่เส้นแนวนอนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคลิกทั้งแนวตั้งและแนวนอนเนี่ย เมาส์เรามันจะสามารถเคลื่อนย้ายได้ทั้งแนวตั้ง แล้วก็แนวนอน เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อิสระ จะเขียนเส้นที่เป็นเส้นเฉียง 40 องศา 10 องศาไม่ได้เลยนะคะ ได้เฉพาะที่เป็นเส้นตรงแนวตั้ง และเส้นตรงแนวนอนเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย อยากจะเขียนรูปเฉียงไม่ได้ ถ้าเกิดต้องการทำเส้นเฉียงนะคะ ก็ต้องมาเอา snap บริเวณนี้ออกก่อน เห็นไหมคะ เราถึงจะทำเส้นที่มันเป็นเส้นเฉียงได้ เนี่ยต้องการเขียนแนวเส้นตรง แนวตั้ง ก็ล็อก snap ที่เป็นเส้นตรงแนวตั้ง อยากจะไปเส้นตรงแนวนอน ก็ปลดล็อกไปแนวนอน เห็นไหมคะคำสั่ง snap เหล่านี้นะคะ ในการเขียนบางครั้งเราอาจจะต้องติ๊กนะคะ หลายๆ snap นะคะ เนี่ยในการเขียน เพราะว่าในการเขียนงานงานหนึ่งมันต้องใช้ snap หลายรูปแบบนะคะ หรือบางครั้งถ้าเกิดว่าเอ้ยมันเขียนยาก อยากจะเขียนsnap เป็นอิสระไม่ตาม grid นะคะ เราก็ต้องมาปลดล็อกที่เป็น snap grid ออก on grid ออกนะคะ ไม่เอา snap ที่วิ่งตามเส้นนะคะ ก็มาเอา snap on entity ออกนะคะ มันก็ต้องพลิกแพลงเอานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลักษณะการเขียนแบบของเราอ่ะ เราต้องการให้มันล็อกเป้านะคะ หรือดูดจุดที่จะเขียนใหม่เนี่ยไปบริเวณไหนก็เลือกใช้เอาตามความเหมาะสมอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาสร้างทดลองเขียนงานไปพร้อมๆกันก็ได้ค่ะ โดยฝึกใช้ Snap เนาะสร้างเส้นตรงนะคะ อยู่ที่ความยาว 100 เส้นตรงแนวนอนความยาว 100เปลี่ยนเป็น 200 แล้วกันนะคะ เปลี่ยนเป็น 200 Enter กดวาง ต่อมาเส้นตรงแนวตั้ง เอาไปที่ end point ใช่ไหมคะ มันก็จะล็อกเป้าบริเวณปลายของเส้นตรงแนวนอนให้เรา คลิก คลิก ต่อมาต้องการเส้นตรงแนวนอนเหมือนเดิม คลิก ซูมดู เอามันไม่ตรงให้ เพราะว่ามันมีการ snap ที่วิ่งตามเส้นด้วยเห็นไหมคะ บางทีมันต้องพลิกแพลงเอง ถ้าเกิดว่าเรา เพราะว่าเรามีการทั้ง snap ที่เป็นปลายของเส้นตรงและ snap on เส้นด้วยเนาะ เราอาจจะต้องมีการปิดนะคะ snap ที่มันวิ่งตามเส้นนะคะ แล้วให้มันเหลือแต่ snap ที่เป็นปลายจุดของเส้นตรงนะคะ ก็คือเฉพาะเนี่ยค่ะ ปลายจุดบริเวณนี้เท่านั้น เนี่ยค่ะ มันก็จะง่ายขึ้น คือมันต้องพลิกแพลงเอานะคะ ต่อมาสมมุติต้องการแบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งสร้างเส้นตรงแบ่งครึ่งนะคะ เป็น center นะคะ เป็น center ก็มาที่เส้นตรงอาจจะเป็น two point ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องมาเลือก mid point ซึ่งเราเลือกแล้วนะคะ พอเราวิ่งตามมานี้นะคะ สังเกตได้ว่ามันจะล็อกเป้าบริเวณที่เป็นเส้นกึ่งกลางพอดีให้เรา เราก็กด1ครั้งนี่ กดปล่อย กด ESC ออก อันนี้ก็เหมือนกันลองเลือก two point นะคะ แล้วก็ลากเมาส์มาเรื่อยๆเนี่ย สมมุติว่าเอา grid ออกเนาะ พอเอา grid ออกปุ๊บเนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้เกิดจุดบริเวณตาม grid เลย มันจะเกิดจุดล็อกเป้าเฉพาะบริเวณที่เป็นจุดกึ่งกลางเท่านั้นนะคะ นี่เส้นอื่นก็ไม่ไปนะ มันจะไปแค่บริเวณกึ่งกลางกับจุด end point ที่เราเลือกเอาไว้ ทีนี้เราอยากสร้างเส้นที่มันเกิดจุดตัดบริเวณนี้ เราก็ต้องมาเลือกจุดตัดใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ มันจะได้เส้นที่ ล็อกเป้าเอาไว้ที่จุดตัดให้เรา นะคะ หรือจะลองสร้างวงกลมก็ได้นะคะ สร้างวงกลมโดยอ้างอิงกับจุด center ตรงนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาอีก Snap หนึ่งที่น่าจะลืมก็คือเนี่ยค่ะ Snap distance นะคะ distance นะคะ ลืมก็คือคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ใช้ในกรณีที่เนี่ยค่ะ มันเกิดรูปวงกลมเนาะ แล้วอาจารย์ต้องการสร้างเส้นอะค่ะ ให้มันวิ่งให้ปลายจุดของมันอะวิ่งตามเส้นของวงกลม โดยอ้างอิงเนี่ยค่ะ ที่มันเป็นจุดผิวบริเวณที่ขอบสูงสุดของมันนะคะ เนี่ยคลิกเข้าไป เนี่ยค่ะ มันจะล็อกเส้นไว้ให้เราเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะล็อกให้เราแบบนี้ เราก็จะสามารถสร้างเส้นต่อไปได้นะคะ แต่ตอนนี้มันมี การล็อกเป้าอื่นๆที่มันฝืนการทำงานของเราอยู่ บางครั้งเราก็ต้องมีการปลดล็อก เนี่ยค่ะ ปลดล็อก ทำให้งานเราเขียนได้อิสระมากยิ่งขึ้น เขียนเส้นตรง เห็นไหมคะ คือมันต้องพลิกแพลงเนาะว่าบางทีการที่เราใช้ Snap เยอะๆเนี่ย มันก็ ไปล็อกไม่ให้เราอะสามารถที่จะเขียนเส้นตามใจเราได้หรืออิสระเราได้ เราก็ต้องมีการพลิกแพลงเลือกใช้เอา บางทีต้องมีการปิดบ้างเปิดบ้างนะคะ ทีนี้นักศึกษาก็ทดลองนะคะ ฝึกใช้คำสั่ง Snap ในการสร้างชิ้นงานขึ้นมาดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ